บ่าไปแล้วเข้าไปสาม จะใช่ตัวสองกุกเสียงใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ แต้มสองของไอ้สาม พบกันที่ช่อง YouTube ครับผมสายดำนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ ผมจะพาชม นกสายมงคลอีกหนึ่งตัว เป็นนก ตาดำครับผมหรือเพชรตานิล เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นไง นกตัวนี้เป็นนกเชลยของเจ้าสามนะครับผมต่อได้มาประมาณสัก4 เดือนที่แล้ว เป็นนกหนึ่งกุก หนึ่งกุกเสียงกลางลงมาเล็กนะครับผม ขันแล้ว แต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ถ่าย คลิปวิดีโอให้ดูเพราะว่าผมทำงานแล้วก็ที่ได้เห็นนี่คือดูกล้องที่บ้าน ถึงได้รู้ว่ามันขันและขันทุกวัน ตาดำอีกด้านหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ชม เอามาแล้ว นี่นะครับ สังเกตตาด้านขวาเขานะครับผม จะตาดำหนึ่งข้าง นกอายุ4 เดือนครับผมนกเชลย ขันแล้วขันทุกวัน นี่นะครับ ตอนที่ต่อได้นี่ดุมากเลยครับผม ให้สามขันปุ๊บนี่บินเข้าใส่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีคลิปตอนต่อให้ชมนะครับผม ตอนที่ต่อได้ นี่ครับหน้าตา มาแล้ว เดี๋ยวไล่ดูอีกด้านนึงนี่ครับ ตาด้านขวา นกยังติดดิ้นอยู่นะครับผม นี่ยังมีอาการดิ้นอยู่ นี่นะครับสังเกตที่ด้านขวา นี่ครับ อันนี้นกยังไม่ถ่ายขนบ้านนะครับผม นี่เดิมๆเลยครับขนป่า ต่อได้มา เป็นนกสายมงคลอีกตัวที่ ต่อมาได้ครับผมเฉลยของเจ้าสาม คลิปที่แล้วเป็น นกฤาษีลายมนอันนั้นเป็นของไอ้ เฉลยของเจ้าออด นี่ตาครับผมตาดำ สายมงคลอีกตัวในค่ายที่บ้าน เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอน ขันโยน ให้ฟังแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วครับผม ทำงานเลิกดึก วันหยุดก็ไปต่อนกแต่ออกจากบ้านก็ตี 4อย่างเงี้ยกลับมาก็6 โมง ก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายทำคลิป นกในบ้านหรือนั่งฟังนกในบ้านเลย ส่วนมากไปก็ไปกับเจ้าฮาร์ดนี่นะครับผม ไปแถววันกลับมาก็ถึงบ้านก็เย็นแล้ว ไม่เคยได้ยินเสียงนกในบ้านเลย ส่วนมากเวลาทำงานเนี้ยก็นั่งดูกล้องที่บ้านครับผม ดูกล้องเอาตัวไหนขันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้รู้ ไม่ค่อยได้มีโอกาสอยู่บ้าน ตากัวนะครับผมตากัวสีดำ นี่ครับ หน้าตาเขา มีดิ้นหน่อยๆ ถ้าจดก็คงยังไม่คู เพราะว่ายังใหม่อยู่ ดิ้นเบาๆนะครับผมดิ้นเบาๆ นี่ครับผม สายมงคลอีกตัวในบ้าน เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพาชม ปากของงวงช้างกับ โป่งฟ้าสามกุกคูใส่กุกเรียกใส่กุก ติดตามนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อท่านที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครนะครับผม ยังไงฝาก ช่อง สายดำนกเขาใหญ่นะครับผม ขอบคุณมากครับผม คลิปนี้ลาเพียงแต่เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มันอยู่ไปทาง ก็คือ
<laughs>